อ่ะเจอกันแล้วครับ วันนี้มารีวิวนะครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น Roborock S7 ตัวนี้เขาบอกว่าแบบออกแบบมาได้ดีมากๆ ก็คือสำหรับคนที่บ้านแบบมีพื้นพรมอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบอัลตราโซนิกอ่ะมาช่วยตรวจจับพื้นพรมเลย ถ้าเกิดว่าเราถูอยู่ใช่ปะแล้วมันมีน้ำอย่างเงี้ย แล้วพอเจอพรมอ่ะมันก็จะตรวจจับปุ๊บก็ไม่ปล่อยน้ำอย่างเงี้ยมันฉลาดขึ้นนะ แล้วแบบว่าเรื่องของ แบบการจัดการแผนที่ต่างๆเนี่ยฮะหรือแม้กระทั่งใครที่อยู่บ้านแล้วมีเด็กฮะคือแบบว่ามันจะมีแบบว่าตัว Child Lock ที่แบบว่าล็อกไม่ให้เด็กมากด นะครับแล้วก็จะมีแบบว่าฟีเจอร์ต่างๆ ในเรื่องของแรงกดที่มากขึ้นนะครับ เรื่องของการแบบว่า แรงสั่นสะเทือนในการถูอย่างเงี้ย 3,000 ครั้งต่อนาทีเลยนะแล้วก็แบบว่าคือตัวนี้เขาออกแบบมาแบบว่าดีมากๆ แล้วผมบอกเลยว่า แม่บ้านแบบขาวมากครับสำหรับฟีเจอร์เด่นของรุ่นนี้ก็คือเรื่องของการใช้อัลตราโซนิกในการตรวจจับพรมนะ แล้วก็เรื่องของ Child Lock ก็คือแบบว่าช่วยในการแบบว่าล็อกไม่ให้เด็กมากดอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ วาดแผนที่ในการที่ให้หุ่นยนต์เดินทำความสะอาดนะ อันนี้ก็จะเป็นการวาดแผนที่ที่เราสามารถกำหนดได้ว่าพื้นที่ตรงไหนจะไม่ให้ถูนะฮะ พื้นที่คนไหนตรงไหนจะให้ถูอย่างเงี้ย หรือไม่ก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่ที่ทำให้เราแบบว่าเรากำหนดได้อะครับ คือถ้าเกิดเรามีหลายชั้นเราก็สามารถกำหนดได้เหมือนกันเนาะ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่เรียกว่า มันมีความฉลาดขึ้นนะฮะ แล้วก็มีการเอาเทคโนโลยีต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องของ การใช้อัลตราโซนิกมาตรวจจับพรมอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดมันเจอพรมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะยกตัวเองขึ้นนะครับ มันรองรับพรมเนี่ยหนาถึง 5 มิลเลยนะฮะ ก็จะยกตัวเองขึ้นแล้วก็ทำให้แบบว่าสามารถที่จะปีนพรมได้เลยนะครับ พรมที่มันเป็นพรมแบบตกแต่งห้องแบบนี้ครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเป็นพรมเช็ดเท้าเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูให้ดูกันว่าประสิทธิภาพในการใช้งานเป็นยังไง รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่เมื่อปี 2021 เลย ล่าสุดเลยครับวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะ ก็จะราคาอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับ จะเป็นรุ่นที่แบบว่า พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นก่อนๆนะฮะ แล้วเขาก็พัฒนามาได้เรื่อยๆ ซึ่ง Roborock เนี่ยก็เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่น แล้วก็เป็นหุ่นยนต์ถูพื้นเนี่ยที่ ครบครันในตัวเดียวเลย แล้วเราไม่ต้องไปห่วงเขาเลยว่าเวลาเขาเดินเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์อะไรที่ ทำให้แบบว่าเราหงุดหงิดใจนะฮะอีกนั่นนึงก็คือเรื่องของการ ออกคำสั่งนะครับหมายถึงว่ามีทั้งเราออกคำสั่งเสียงนะครับ แล้วก็ทางหุ่นยนต์เนี่ยก็เป็นคนบอกเราด้วยเสียงเหมือนกันนะครับซึ่งรุ่นนี้รองรับภาษาไทยแล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครใช้แอปนะครับ ชื่อแอปคือค้นบน store ว่า Roborock นะครับ ก็จะโหลดเข้ามาแล้วครับ แล้วก็การใช้งานติดตั้งครั้งแรกเนี่ยก็คือแค่ ให้มันต่อ Wi-Fi เดียวกัน ถ้าใครไม่มี Wi-Fi บ้านก็ปล่อย hotspot นะครับ ก็ให้ทั้งมือถือเรา แล้วก็ให้ทั้ง ไอตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วเราก็ไปเกาะ Wi-Fi ของหุ่นยนต์เพื่อที่จะจัดการมันนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการเชื่อมต่อหุ่นยนต์ กับมือถือนะฮะ ซึ่งมือถือเนี่ยก็สามารถใช้เป็นรีโมทคอนโทรลได้ด้วยนะครับ เรียกว่าฟีเจอร์อะไรต่างๆเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่บ้านคนใหม่เป็นยังไงนะ
กำลังทำความสะอาดต่อ กำลังค้นหาตำแหน่งที่ตั้ง โปรดรอสักครู่ ไม่สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้ง กำลังเริ่มการทำความสะอาดครั้งใหม่
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันนะคะ มันพยายาม <laughs> ฟ้าต้องวิ่ง โอเค อันนี้เป็นกล้องมุม เห็นหน้าณลินด้วย <laughs> อันนี้คือผู้ช่วยนะคะ
หนูเอาแพนด้าไว้ข้างบนได้ไหม
อ่าฮะ โอเคค่ะ อยากเอาน้องไว้ข้างบน น้องจะนั่งได้หรือเปล่า
มันจะรับน้ำหนักน้องได้หรือเปล่า
รับน้ำหนักไม่มีปัญหาถ้า โอ้ตายค่ะ
แต่ว่าน้องขับรถ
นี่
<laughs> คือถ้าตัวเนี้ย ถ้าเวลาที่มันชนแล้วมันเบรกได้เบา ตุ๊กตาจะไม่หล่นนะ อันเนี้ยคือการที่เราวางข้างบนตรงเนี้ยค่ะคือเราอ่ะ
น้องเหมือนน้องขับรถอ่ะ
ขยะเต็มเลย
ฮัลโหลโซฟานี่มันมีชีวิตเลย
<laughs> อ๋ออยากถ่ายอะ เห็นป๊าป๊าครึ่งหนึ่ง โอเค อันนี้นะคะ มันก็เข้าไปตามใต้โต๊ะ ใต้เก้าอี้
ให้น้องเริ่มจะล้มแล้วอ่ะ
<laughs>
เนาะเดี๋ยว
น้องมันล้มอยู่แล้วเพราะว่า
น้อง มาได้ละ อ้าวล้มอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก อันนี้ก็ อยู่แต่ใต้โต๊ะนะคะ โอ้ยก็ฝุ่นเยอะ <laughs>
ถ้าเกิดมันอยู่ในถังขยะเครื่องก็จะพัง
<laughs>
ฮัลโหล หนูตรงนั้นมันออกไม่ได้ ออกทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาทางนี้ก็ได้ทางนี้ใหญ่กว่า หนู นี่อ้อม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 ทางนี้ทางนี้ นี่นี่นี่ เฮ้ยน่ากลัว น้องอย่าดูดผ้า น้องอย่าดูดผ้า เอ้าเอ้าเดี๋ยวอ๋อจะเก็บผ้าให้อ๋อโอเค ดีมากดีมากเก็บผ้าเอ้า หัวทิ่มละ น่ากลัวมันจะโดนมันไม่
วิ่งไปทางนู้นแล้วนะคะ
มันจะไปเก็บแล้วค่ะเอาไม่ได้เก็บ
<laughs> ไม่เก็บหรอก
ถ้าเกิดเก็บมันจะต้องถอยหลังแล้วค่ะ เอา
ไปปีนไปปีนแท่นตัวเอง
น้อง น้องน้องเข้ามาในห้องแล้ว
<laughs>
โหน้องน้องมัวแต่อยู่ในห้องรับแขกอะ ห้องครัวแล้วก็ห้องซักผ้าน้องมัวแต่อยู่ในนั้นแล้วห้องนอน มานอน โอ้ ทำไมน้องมัวแต่เลี้ยวขวา โอ้โห กำลังมา โอ้ ก็สบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ น้อง น้อง ยังกดได้อยู่
สร้างสถานที่ตั้งแล้ว ติดตั้งผ้าถูพื้นแล้ว
ถูกแล้ว
เป็นร้อน แต่
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือมันสามารถที่จะมีน้ำมีผ้า ที่เราสามารถถูได้เลย แล้วก็ตัวนี้ข้างหลังถ้ามองเห็นจะเห็นเป็นน้ำ คือเพราะมันมีน้ำอยู่ ข้างในนะคะ มันสามารถที่จะใส่น้ำได้ แล้วก็ตอนนี้มันกำลังถูพื้น นี่คือพื้นที่ถูไปแล้ว ถามว่าเปียกไหม เปียกระดับ ผ้าปกตินั่นแหละ
เหมือนคนถูอ่ะ
มันก็จะจบในเครื่องเดียวเนาะ
ใช่ดูดฝุ่นถูพื้น
ดูดฝุ่นถูพื้น ถ้าเป็นข้อแนะนำก็คือตอนแรกคงต้องดูดฝุ่นก่อนเนาะ คงไม่ดูดฝุ่นถูพื้นไปตั้งแต่ครั้งแรก เนื่องจากว่ามันมีทั้งฝุ่นผม ฝุ่นอะไร ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ถูเลยเนี่ย มันน่าจะไม่สะอาดมากได้มากพอ เพราะว่า มันก็มีฝุ่น ถ้าเกิดฝุ่นใครเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะต้องเป็นปล่อยเครื่องให้มันดูดก่อนสัก 2-3 รอบจนเรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคละ แล้วเราปล่อยอีกทีนึงคราวนี้ปล่อยเป็นให้มัน ปล่อยให้มันถู ที่เงาเงาคือน้ำนะคะ คือเพราะตัวมันวิ่ง
เดี๋ยวเราปรับเป็นโหมดเข้มข้นนะตอนนี้โหมดมาตรฐาน
อือฮึ
โอเคปรับเป็นโหมดเข้มข้นนะมันถูพื้นแรงนะ เอาเลย นี่นะ
เปียกแฉะแน่นอน
รู้สึกเสียงมันเบา
เสียงเบาลง เป็นโหมดเข้มข้นเอ้ยแบบว่า แต่เสียงเบาลงมาก เดี๋ยวดูพื้นที่เกิดขึ้น
เปียกอยู่
เปียกแฉะเลย
ก็คือเปียกอะค่ะ เปียกเนี่ยแหละ
เปียกแบบลื่นได้เลย
เปียกรอยถูเนี่ยแหละ
เปียกอะไรถู
ปกติ เปียกประมาณ
หรือว่ามันไม่ดูดมันถูอย่างเดียวหรือเปล่า หมดนี้
อ๋อ น่าจะ
ก็เลยไม่มีเสียง
พอเป็นถูอย่างเดียว แสดงว่าถ้าปรับเป็นถูอย่างเดียวเบา
อืมใช่
คือถูเนี่ยเบา ดูดเนี่ยดังอยู่แล้ว
เออ
ดูดพร้อมถูก็คือ
ใช่ใช่
double ไปเลย ประมาณนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครมีไม่มีเศษผมหรือว่าอะไรแค่ฝุ่นอย่างเดียว ถ้าเปิดเป็นแค่ถูอย่างเดียวมันก็ไม่ดัง
อืม
เนาะ ปล่อยให้มันถูไปอะไรอย่างนี้
หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะฮะเราก็เรียนรู้มันระยะหนึ่งนะแล้วก็มันก็จะเรียนรู้พวกแผนที่อะไรของมันเนี่ยก็คือจากที่ใช้งานเนี่ยเจ้า Roborock S7 เนี่ยถือว่าดีนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะต้องเรียนรู้แผนที่แมปอะไรต่างๆแล้วเราก็ต้องใจเย็นกับมันสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็โหมดต่างๆเนี่ยเราก็ลองปรับในแอปดูนะฮะว่าโหมดไหนเป็นยังไงนะแต่โดยรวมแล้วครับถือว่าเก่งนะครับเก่งในการปีนลงนะฮะแต่ว่าถ้าเมื่อกี้ที่เราให้ดูเนี่ยคือ ตรงห้องน้ำอะครับมันปรากฏว่ามันปีนลงได้แต่มันยอมมันขึ้นไม่ได้มันสูงเกินไปนะฮะปกติตัวเนี้ยมันจะปีนแบบว่าปีนพรมได้อะไรเงี้ยพรมประมาณ5มิลมันตรวจจับพรมนะครับเพียงแต่ว่าพอมันเป็นพื้นต่างระดับอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะต้องดูว่ามันสูงเกินไปสำหรับที่มันจะ ปีนขึ้นหรือเปล่านะครับแต่โดยรวมจริงๆแล้วมันก็ปีนขึ้นได้อยู่แหละนะครับ ในระดับหนึ่งนะฮะ ก็สิ่งที่ชอบนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการป้องกันเด็กมากดนะครับก็คือ Child Lock นี่แหละนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแล้วก็เรื่องของการ เดินทางในการทำความสะอาดต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคดีเลยแล้วก็ ตัวม็อบเนี่ยถือว่ามันเหมือนเราถูเลยครับทำได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของ Sonic Mopping หรือว่า Ultrasonic เนี่ยก็เอามาช่วยให้เราแบบว่าสามารถที่จะ สบายใจอะครับในการทำความสะอาดนะครับโดยที่มีแม่บ้านคนเก่งเนี่ยมาช่วยเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าโหมด Child Lock เป็นยังไงนะครับ โหมด Child Lock นะครับจะเข้าไปที่การตั้งค่านะฮะ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆให้เราจัดการนะครับตั้งค่าเครื่องดูดฝุ่นนะฮะเข้าไปดูนะครับมันจะมีล็อกป้องกันเด็กตัวนี้ใช่ไหมฮะเราก็นี่นะครับตอนแรกเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะเราลองมาดูตรงนี้นะครับกดปุ๊บนะฮะ
เปิดล็อกป้องกันเด็ก ปุ่มถูกล็อก
นี่ฮะ ดูตรงนี้นะฮะสังเกตนะว่าถ้าเราจะ ไปแตะมันมันจะเป็นยังไง สมมติเราแตะมันนะฮะ
เปิดใช้ล็อกป้องกันเด็ก กดปุ่มทำความสะอาดเฉพาะจุดค้างไว้เพื่อปลดล็อก
อันนี้เห็นไหมมันก็จะบอกแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ปลดล็อกมันผู้ใหญ่รู้แล้วว่าทำยังไงนะครับกดนี้3วิ
ปิดล็อกป้องกันเด็ก ปุ่มถูกปลดล็อก
นี่ฮะ ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเฮ้ยมีเด็กมาเล่นอยากจะปิดนะครับเปิดล็อกสิเปิดล็อกป้องกันเด็ก
เปิดล็อกป้องกันเด็ก ปุ่มถูกล็อก
นี่ฮะอันนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ๆสัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กเนี่ยจะมากด
เปิดใช้ล็อกป้องกันเด็ก
เนี่ย
กดปุ่มทำความสะอาดเฉพาะจุดค้างไว้เพื่อปลดล็อก
นี่ฮะและอันนี้ก็จะเป็นเสียงที่มาจากหุ่นยนต์นะครับจะเป็นเสียงแบบนี้นะ เอาละครับก็จบละนะครับสำหรับรีวิวนี้นะก็เอามาให้ดูนะครับว่าการทำงานของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้เป็นยังไงนะฮะ การทำงานต่างๆถือว่าดีแล้วก็ เสียงไม่ได้ดังมากนะฮะแล้วก็ การสั่นสะเทือนอะไรต่างๆถือว่ามันทำได้ในระดับที่ดีนะฮะถือว่ามันแบบว่าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะฮะราคาก็จะอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับจะเป็นโปรโมชั่นนะฮะ สำหรับตัวนี้ก็เป็น Roborock S7 นะครับ Roborock S7 นะฮะซื้อได้ก็ Lazada Shopee นะครับต่างๆนะครับเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะถ้าใครมีคำถามอะไรก็ลองดูแล้วกันแล้วก็เอามาให้ดูก็คือเรื่องของแอปครับคือแอปเนี่ยคือมันจะต้องต่อผ่าน Wi-Fi ครับนี่อันนี้คือหน้าตาของแอปนะฮะ เนี่ย มันก็จะเป็นแผนที่ของห้องเรานะฮะ นี่ก็จะเป็นแผนที่ในการทำความสะอาดอย่างนี้นะครับ ข้อดีก็คือว่ามันสามารถที่จะเรียนรู้แมปของเราได้นะฮะ เนี่ยพื้นว่าห้องเราเป็น layout แบบไหนนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกต่างๆนะครับเนี่ย มีโซนนะครับจะเอาโซนไหนนะครับ จะเอาทั้งหมดหรือจะเอาห้องไหนเนี่ยมันก็จะมีแผนที่ให้เรานะครับตรงนี้เราก็เอามาใช้ได้เนาะกับตรงนี้เลยนะฮะเอามาใช้งานได้นะฮะก็เรียนรู้ไปครับสำหรับตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้ Roborock S7 ครับสวัสดีครับ